สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา react เพลงใหม่ของ โฟร์ อีฟ แล้วก็วันนี้นะคะ เรามีเพื่อนมา react กับพวกเรานะคะ ชื่อว่าหนึ่งนะคะ เป็นเพื่อนของพวกเราเอง แล้วก็เพลงใหม่ของ โฟร์ อีฟ มีชื่อว่า b a u c h a ถ้าเกิด เอ้ย ถ้าออกเสียงไม่ผิดนะคะ แล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย ไปดูกันเลย
I like the feeling of having you around. Would always help myself back up when you push me down. Try to forgive it. You said you were down, but you never get it. You never get it. Well, I still remember how you said you know me now. I let your promise light my world. Where's your promise gone now? I'm tired of thinking about you. I'm tired of dreaming about you. Don't want all my time just to be about, about ya.
ฮุกดีเวอร์
About, about ya.
เออ
Don't want all my time to be about ya.
เปรี้ยว
สวยมาก
About, about ya. Don't want all my time to be about ya. Your best intentions intend to pretend. You try to act like you won't waste my time again. You fight with me, play with my heart, yeah. Then just say sorry like you're Henry Star. Wasting my time on rewind, trying to figure out what I'm scared to leave behind. Yeah. Well, I still remember how you said I hold you down. I let your promise light my world. Where's your promise gone now? I'm tired of thinking about you. I'm tired of dreaming about you. Don't want all my time just to be about, about ya. About, about ya.
ฮุก
Don't want all my time to be about ya. About, about ya. Don't want all my time to be about ya. Hope you know what you missed. Ain't nothing else like this. Both time I give up on you making time. Both time I block you on I G and Line.
I'm moving on. Too many times I tried playing along. Block from my phone. You wanna know about me and me for E V E, and I'll never hear another thing about ya. Well, I still remember how you said I'd hold you down. I let you promise like my world. Where's your promise go now? I'm tired of thinking about ya. I'm tired of dreaming about ya. Don't want all my time just to be about about ya.
เออ นี่
About about ya.
ได้
Don't want all my time to be about ya. About about ya. Don't want all my time to be about ya. I still remember how you said you know me now.
เออ
I left your promise like my world. Where's your promise go now? I'm tired of thinking about ya. I'm tired of dreaming about ya. Don't want all my time just to be about about ya.
ปังมากค่ะ ปังไม่ไหว ก็เราจะมาพูดถึงหลังจากที่เราดู
อืม
เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ไปดูเรื่องแต่ละซีนของ เอ็มวี เริ่มจากซีนแรก
อืม
รู้สึกว่าทุกคนสดใสมากแบบน่า
อืมใช่
ใช่เปิดมาแบบดี
รักไม่มีไม่แกล้งใครเลย
ไม่โดนแกง
ทั้งชุดทั้งคอเออ costume หน้าผมอะไรอย่างงี้ก็คือดีทุกคน
ใช่ สดใส
ฉากก็สวยน่ารัก
ใช่แล้วก็อีกซีนที่ชอบเป็นซีนที่เป็นชุดคลุมสีม่วง
อืม อ๋อ
เป็นแบบว่าออกวิกตอเรียก็คือแบบ
เอออันนั้นสวย
ไม่ค่อยเห็นใครแบบเห็นไม่ค่อยเห็นวงไหนทำออกมาแล้วแบบเป็น
ในไทย
อืม
วิกตอเรียอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทุกคนสวยมาก มีความ
ใช่
อืม
อินเตอร์
โดยเฉพาะพันธุ์โดดเด่นมาก
ใช่อันนี้คือดีจริง
คือจะบอกว่าท่อนฮุกคือติดหู beat ดีแล้วเป็นเนื้ออิงทั้งหมด
ใช่
ใช่
แล้วคือแบบขนลุก
มันอินเตอร์มากอืม
มันเลิศ
ยกระดับ T-pop เวอร์
มันเลิศ
มันเลิศนะ
ดนตรีก็คือ
นี่ขนลุกเจ็ดคนคือลงตัวมากสลับ
สนุก จำง่าย
blocking นี่จะรอดู dance แพทริกนะเออ dance performance
แล้ว แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอะหลังๆที่มันเป็นชุด
ที่ถ่ายอยู่เมืองอะไรสักอย่างถนน
เออมันเหมือนญี่ปุ่นอะไรสักอย่างที่มันดูเท่ๆ
อ่าอ่าอ่า
เออ ชุดมันเท่ ชุดมันเก๋
ใช่ แล้วแบบ
อืม
beat drop ที่มันแบบท่อนเป็นท่อนฮุกก็ drop ตึ้งลงไปแล้วก็ปึ้งมาใหม่ที่หลังอ่ะ
อืม ใช่น้ำดี
อันนั้นคือดีมาก
เวลีกูเลย
เนื้อ เนื้อคือได้แต่ละคนคือไม่จมไม่ตายก็คือเออเพลงนี้ฝ้าย
ใช่อันนี้ไม่ไม่แกล้งใครเลย
ฝ้ายคือมานะ
ใช่เออฉากที่อยู่ในห้องแต่งตัวฝ้ายแบบ
ใช่ไฟดีจริง
อืม
อันนั้นดี
อืมเข้ากับฝ้ายมากไม่ตาย
มานะเออ
ใช่
เออทุกคนไม่ตายคือสวย เออก็เป็นอีกมุมมุมใหม่ของ โฟร์ อีฟ เนาะที่แบบเออเป็นเพลงแนวใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะปกติจะจะเห็นแบบคนสวยหวานอะไรอย่างนี้ซะส่วนใหญ่แต่อันนี้ก็คือดี
แต่เขาก็ยังคง character เต้นแรงของเขาเนาะคือแบบ
จริง
ชอบชอบมาก
เต้นหนักเต้นแรงอะไรของเขาอยู่แล้ว
จริง จริง
เราจะมาพูดถึงเรื่องที่มันแบบน่าจะได้อีก
ใช
ใน เอ็มวี
่
นี้นะคะ อันนี้คิดว่าทรงผมของแฮนนา
อืมอืม
น่าจะ
ได้
อืม
แบบได้ได้ดีกว่านี้อีก
อีก ใช่
ใช่คิดว่ามันจะได้ดีกว่านี้อีก
มันอืม
แล้วก็ทรงผมฝ้ายด้วยซีนสุดท้าย
อืมคือเราก็ไม่ได้คาดหวังแต่เราก็ดีแล้วไม่ผิดหวัง
แต่ไม่ใช่ว่าใน เอ็ม วี ไม่ดีนะคะก็คือดี
แต่ว่ามันน่าจะได้
อืม
ใช
อีก
่
แล้วก็ชุดของอาไอซีนแรกใช่ไหม
เออเออเออ
รู้สึกว่าอยากให้มันแบบเป็นแยกเป็นท่อนบนท่อนล่างเพราะว่าใส่แล้ว
อืม
เพราะว่าน้องดูเหมาะกับชุดแบบนั้น
มันดูใช่ น้องเหมาะกับชุดแบบนั้นค่ะ
อืม
แล้วก็
อืมตาออมไงที่แกบอกเออตาออม
อ๋อ อ๋อแล้วก็รู้สึกว่าตาออมเออ
ดูหายเนาะ
ดูใช่ดูเก๋แต่ว่ารู้สึกไม่
อืมตาออมน่าจะมีซีนได้
สวย
ใช่รู้สึกว่า
กว่านี้อีก
สวยนะสวยสวยแบบซินแต่ซินน้อยไปหน่อย
มีซีนน้อย ไม่ค่อยแบบเด่นแบบมีซีนของตัวเองนะสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบ
อืมใช่ แบบ
มีมากกว่านี้
อืมก็อยากให้มีแบบนี่สำหรับนี่นะคือนี่อยากให้มี break dance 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 break อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออให้โชว์
อืม
skill เต้นนิดหนึ่งของ main เต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ใช่ เพราะทุกคนเต้นดี
เออแต่แต่มันก็เต้นหนักนะ hook hook สาม hook ก็หนักนะเออแต่อยากให้เพิ่มแบบ break dance ไปนิดนึงแบบเพลงที่แล้วๆมาก็เต้นยับ
อืม
อืมอยากให้เพิ่ม break dance นิดนึง
แบบเหมือนท่ามันก็เหมือนกันทุกฮุกแล้วก็เลยอยากให้มีแบบเบรกแดนที่แบบท่าแตกต่าง
เออเออเออ
ใช
กว่านี้แบบให้มัน
่
อืมอยากให้แบบ
เซอร์ไพรส์
main dance ได้โชว์นิดนึง
ใช่
อืมเต้นสับๆอะไรเงี้ยอืมนี่แหละคือเรื่องที่มันควรจะได้อีก
ใช่คิดว่าจะได้อีก
ได้กว่านี้อีก
อืม
ก็เอ่อ react คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็รอติดตามผลงานของพวกเรานะคะ ว่าเราจะมา react เพลงใครวงอะไรหรืออยากให้เรา react เพลงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ หรือว่าอยากจะให้พาเพื่อนมา react ด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ
เก๋โกด